เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่อยู่กับผมเข้ามาดีกันแล้วนะครับผมวันนี้ผม วันนี้ อยู่ในเซิร์ฟอ่าวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟอ่า Influx Influx เออ INFLUX SMP ครับผมอ่า ก็ จากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับที่ผมได้ทำการสร้างบ้านตรงนี้ไปเออตอนนี้ก็ได้พัฒนาอย่างมากเลยนะผมแล้วผมก็ได้เล่นแบบทั้งวันทั้งคืนแบบ นอนตีสามตื่นแปดโมงมาแล้วเล่นเลยประมาณนี้ผมอ่าผมก็ไม่ได้เล่น โลบง Roblox อะไรก็ไม่ได้เล่นเลยนะเล่นแต่เกมนี้ผมจนผมมีนี่ชุดเกราะ Netherite ไรไรร้อยยูโด นะผมก็เพชรที่ผมฟาร์มมาได้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเออ เยอะไหม เยอะแหละเออเกือบเกือบเอาผิดอันละ เท้านี้แน่นอนก็ผมก็เลย ไปเจอมานะผมอ่าสวัสดีจ๋าสวัสดีจ๋า อันนี้ผมก็ได้จ้างเขาทำ อ่าฟาร์มตกปลาอัตโนมัตินะผมเพราะผมทำไม่เป็น นะผมเพราะผมทำไม่เป็น <laughs> ทำไม่เป็นจริงๆอ่าแล้วคือวันนี้มันทำอะไรผมอ่าตาม ตามชื่อคลิปเลยนะผมตามชื่อคลิปเลยนะผม ทำการมาหา Stronghold นะผมอ่า Stronghold ไม่ใช่ Strong Strong แข็งแข็ง Stronghold นะผมอ่าทำการตามหา Stronghold เพื่อที่ว่า ให้คนอื่นเนี่ยเอ้ยให้คนอื่นมาทำทางใน Nether ให้นะผมเพื่อที่ว่าให้คนอื่น มาทำทางใน Nether ที่ที่จะไปนะผมอ่า เพราะว่าถ้าจะไปก็คือไปเลยอะไรอย่างงี้ผมอ่าเพราะว่าตอนนี้คนในเซิร์ฟก็ไม่ค่อยจะ on กันมากเท่าไหร่ไม่รู้ทำไม <laughs> มันไม่เล่นกันนะเรา คนคนในเซิร์ฟเขาไม่ค่อยเล่นกันนะดูดูจาก สีท่ารูปร่าง ลักษณะไม่ใช่สีท่าโอ้โห สีท่าเลย ลักษณะรูปร่างคือ <laughs> เขาไม่เข้าเล่นกันเลยเออ เดี๋ยวผมต้องบอกเขาก่อนนะว่าผมต้องไปตามหา Stronghold ก่อน Stronghold same Strong อ่านี่ก็ผมเดี๋ยวด้วยนึงนะ เขาตอบว่า เค เค เดี๋ยว ผมขอร่วมไปด้วย เขาเขาขอไปด้วย <laughs> ได้ได้ ไปตอนนี้ผมมีได้ทำการฟาร์ม Eye of Ender มาทั้งหมดสามสิบเก้าชิ้นนะผม ทำการโยนไปเลยไปทางนี้ผมอ่าลูกตาไปทางนี้ เข้าไปไหนอะ นี่ผมตอนตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปเรียบร้อยนะผมให้ผมเดานะผมผมว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แน่นอนนะผม ตรงที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี จุดจุดนี้แน่นอนนะผมให้ผมเดานะ ขอนอนก่อนแป๊บนึงนะผมมัน <laughs> เซฟไว้ก่อน จะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดู ปึ๊บอ่าใช่จริงๆด้วยอยู่ใต้นี้เลยใต้ที่กูนอนเลยเว้ย ขุดลงไปเลยผม อ่าตอนนี้เราก็ตอนนี้ผมก็ได้เจอไปที่เรียบร้อยโดยทำการขุดลงไปเลยผมนี่ขุดลงไปเลยขุดลงไปเลย ขุดลงไปเลยครับผมนี่นี่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอา เอา เจอเพชรเฉยเฮ้ย ดวงดีจังเลยอ่ะอ๋อได้เพชรมาอีกแล้ว ได้เยอะด้วยฮัลโหล นี่แน่ ทำไมฉันถึงดวงดีขนาดนี้เนี่ยอุ้ยได้เพชรไปสิบแปดเม็ดทีเดียวเลย เอามันขึ้นไปข้างบนนี่หว่า แป๊บนึงนะขออนุญาตนะผม ขออนุญาตต่อตัวขึ้นไปใหม่แป๊บนึง แป๊บนึงนะผม ปึ๊บอ่าฮะ เราก็ตามมันมา ปึ๊บ ปึ๊บอ่า เราก็ขุดลงไป <laughs> ขุดลงไป นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเอาท่านผู้ชมเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วผมท่านผู้ชมโอ้โห หาอย่างมึนอะมึนตืบเลยอะ <laughs> อุ้ย เอ้ยห้องสมุด เสร็จข้าละ ข้าต้องการเจ้ามากห้องสมุด ขอขุดก่อนนะผม ขอขุดก่อนนะขอขุดก่อน อุ้ยได้กระดาษมาด้วยได้กระดาษมาเยอะเลย นี่แหละของต้องการ สมุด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 เยอะเลยอ่ะโอ้ดูสิ โอ้เยอะเลยดูสิอู้อู้อู้ทำไมนักหนาวะเนี่ย ประเด็นคือตอนนี้มาหาอะไรนะ ประเด็นคือตอนนี้มาหา stronghold นะผม stronghold แต่ว่า ไอจุดสนใจ <laughs> จุดสนใจไม่ใช่ไม่ใช่ stronghold นะมันมันคือห้องสมุด เพราะได้สมุดมาเยอะมากตอนนี้ได้สมุดมาทั้งหมดหกสิบสี่เล่มแต่ไม่น่าจะพอหรอก เออ ขุดไปต่อผมมันไม่พอหรอกสำหรับการที่เราจะใช้ craft เป็นโต๊ะ enchant นะผม เอาไปเลยเอาไปเยอะๆเลย เออถ้าใช้ fortune ขุดจะได้เยอะไหมวะ นี่ ไปต่อครับผมเราเลิกสนใจกับจุดจุดนี้เราเราไปจุดจุดอื่นกันต่อนะเออ ทางตัน เอ้ยเอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วท่านผู้ชมผมเจอแล้วผมเจอแล้วอุ้ยเชี่ยไม่ได้ใส่สักอย่างเลย ทุบ spawner ทิ้งไปหนึ่งนะ พิกัด พิกัดคือหนึ่งสี่ไปหนึ่งนะ หนึ่งสี่แปดสอง หนึ่งสามเก้าเก้า หนึ่งสี่ แปดสอง สี่สิบหกหนึ่งสามเก้าเก้า เจอแล้วท่านผู้ชมผมเจอแล้วฮัลโหล ชิดดูโคตรเท่เลยครับพี่ อะไรครับนี่ฮัลโหล เดี๋ยวขอทำป้ายแป๊บนึงนะ <laughs> ทำไม่ใช่ทำป้ายทำไอ้ แป๊บนึงนะ หนึ่งสี่แปดหกหนึ่งสามเก้าเก้า โอ้โห เล่นวาร์ปมาเลยนี่หว่า <laughs> ใช่ปะวาร์ปหรืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเธอไปจู่ๆก็มาอย่างนั้นน่ะ ใส่ไปเลยผมใส่ไปเลยสามสองหนึ่งปึ๊บอู้ อู้ ไปกันเลย ไปกันเลยผม <laughs> ไปกันเลย โดดเข้าประตูมังกรเลยนี่แน่ อุ้ยเชียด เฮ้ย คืออันนี้คือไม่ได้เตรียมพร้อมในการมาสู้มังกรเลยนะท่านผู้ชม ไม่ได้เตรียมพร้อมจริงๆนะฮัลโหล ไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะมาสู้จริงๆเลยนะ ที่ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะมาสู้อะ แต่โชคดีที่ผมเตรียม บล็อกอะไรไว้เยอะนะผม เพราะฉะนั้นเราจะทำการหนึ่งปืบปืบปืบต่อบล็อกขึ้นไปเลย เรามีบล็อกไม้อยู่นี่หว่า เออบล็อกไม้บล็อกไม้ เรามีบล็อกไม้อยู่เยอะเลย ปืบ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  ถึงยังเอ่ย ยังไม่ถึง ถึงแล้ว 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 เอาเลย นี่แน่ ตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ธนูกันในการยิงกันนะผม นี่ หนึ่ง ฟึบ ไม่ถึง ฟึบ ไม่ถึง ถึงระเบิดเรียบร้อย อุ้ย วายตก อุ้ย ชิโดยเกือบตาย เกือบตาย โอ้โห เกือบตาย ปะโถ ขี้เกียจ ขี้เกียจมาใหม่ด้วยนะ มันไกลนะผม มันไกลมาก คือมาเป็นพันบล็อกผม จริงๆมาเป็นพันบล็อก มากกว่าพันบล็อกอะ สองสองสามพันบล็อกอะ เดี๋ยวรอเลือดฮิวเต็มก่อน ต้องหลบมังกรก่อน ต้องหลบมังกรก่อน <laughs> ผมจะทำการ เดี๋ยวผมจะทำการ ลองปราบเซียนดูนะ มันจะเก่งแค่ไหนก็ชิววะ ฮะ เก่งแค่ไหนก็ชิววะ สวัสดีเจ้ามังกร เออ เออ เฮ้ย นี่แหละ ตอนเลือดใกล้เต็มนี่แหละ ไปละ ขึ้นไปกัน กลัว กลัวที่สุดคือการโดนโฉบนะผม อันนี้คือน่ากลัวมาก คือจะแบบอยู่บนฟ้าแล้วโฉบลงแล้วก็ตายเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเซิร์ฟนี้เปิด Keep Inventory ไว้ด้วยผม เพราะว่าการ นะ เพราะของในเซิร์ฟนี้มันหายากมากนะ <laughs> ไม่รู้หายากหรือหาง่ายไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือออกเดินทางได้เพชรมาละ ปัง แตก ตรงนู้น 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 อย่ามายุ่งกับไอ้ ไอ้ไม่ชอบ โน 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 ไปเลย <laughs> อย่ามายุ่งกับฉัน ลงไปแบบประนีประนวม ประนีประนวมก็มาว่ะ ลงแบบประนีประนวมก็มาว่ะ เอาดิ แล้วผมเดี๋ยวค่อยๆลงไปนะผม เราค่อยๆตีไปก็ได้นะผม เราไม่ต้องรีบมาก เพราะว่า จะทำให้เราตายนั่นเองนะผม แล้วผมก็ไม่อยากตายด้วย ขี้เกียจ ขี้เกียจมาใหม่นะผม แล้วก็ ในเมื่อไม่มีใครมาล่ามังกรนะผม ไม่มีใครมาล่ามังกรเลย เพราะว่าไม่มีใครเข้าเซิร์ฟมาเลย ผมก็จะ ล่ามังกร แล้วผมก็ได้รับฉายา คอมมานด์ ผู้ฆ่ามังกรด้วยมือเปล่า ไม่ใช่ ไม่เป็นไรครับผม เราสามารถทำอะไรนะ เราสามารถอัญเชิญมังกรมาได้ผม เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ย พี่จะพี่ฆ่ามังกรไปเร็ว คนในเซิร์ฟเขาไม่พอใจทำไงอะ อัญเชิญมาใหม่ครับ แค่นั้นแหละ เพราะอัญเชิญมาได้อยู่ในการใช้ Nether Star ครับผม แตก อื้อหือ เดี๋ยวนะ ผมอยู่ข้างบนนี่ยิงก็ได้นี่หว่า เออ นี่นะ เรียบร้อยผม เรียบร้อยจัดการหมดทุกอันละ เราจะไม่เสี่ยงอยู่ข้างบน ถ้ามันบินมาโฉบเรา เราไม่รอด อุ้ย นั่นไง โอ้ my god ดูมันพ่นดิ อันนี้คือแรงมากเลยไอ้เจ้าเนี่ย เอามาดิ วายมันมาแล้ว โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย โอ้ยยังมีอยู่เหรอ มีอยู่ก็จัดการเลย นี่แน่ เฮ้ย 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 นั่นไงมาแล้ว โอ้โห Enderman สองตัว มาดิ สู้กับ Enderman ไปด้วย สู้กับ Ender Dragon ไปด้วย มาดิ ใช้ Ender Pearl ก็ได้นะ เออ นี่ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย เราจะไปก็ไปอย่างนี้เลยเหรอ เหลือแต่อันไหนอะเหลือแต่อันอันนั้นอะ อุ้ย โอ้โห ข้างบนนั้นด้วย เหลือแต่อัน เหลืออันนั้นด้วย อย่าไป อย่าพยายามที่จะไปมองหน้ามันนะ โอ้โห โอ้โห ดู ดู ดูดิ ดูดิ แป๊บนึงนะ จะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวละ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับผม มันบินเร็วมากนะมังกรคือ ไอ้แท่นสูงนะครับผมตกคือตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม ถ้าตกคือตายเลยนะ แล้วชุดเกราะ Netherite ผมไม่ได้เอามาด้วยผมอยู่ที่บ้านนะ เออ อยู่ที่บ้านหมดเลย ของของโหดอยู่ที่บ้านหมดเลย ที่เอามานี่แค่แบบของใช้ในการขุดแร่ ดาบที่ไว้ป้องกันตัว ธนูโง่ๆที่ไม่เคยได้ใช้ เอาดี มาดิ มาดิ เก่งแค่ไหนกันเชียวอ่ะ เก่งแค่ไหนอ้า อุ้ย เกือบตาย แรงจัดอะบอกเลย เอามาดิ ผมไม่กลัวคุณหรอก นี่ โดนไป เออ เจบาดี้ครับ อู้หน้าทำไมหน้าจอมลื่นจังวะ เกือบโดน ต้องเล็ง ต้องเล็งรอ ต้องเล็งรอ ถ้ามันขึ้นมา มันจะขึ้นมาโฉบเรา มาแล้ว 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 ฟึบ โดน มัน แล้วมันก็จะไปอยู่ที่เดิม มันจะไป มันจะไปพักผ่อน จะไปพักผ่อน มาแล้วพักผ่อนละ อุ้ยมันปิงอะเซิร์ฟมันปิงอะไรไม่รู้อะ เราก็ต้องชาร์จรอผม <laughs> เซิร์ฟมันปิงจะตายเพราะเซิร์ฟปิงหรือเปล่าฮัลโหล โดน หืม หืม เฮ้ย บินอะไร ธนูยิงไม่เข้านะผม ก็ยิงยิงไปงั้นแหละ ไม่เข้าหรอก อุ้ย โอ้โห อยู่ไหนแล้วอะ เอาหนีแล้วเหรอ เพิ่งนึงนะ เดี๋ยวมันขึ้นมาผมขอทำการที่จะลงไปข้างล่างก่อนนะ ไม่โดนเหรอ ขอทำการลงไปข้างล่างก่อนนะผม เพราะว่าตีน่าจะสะดวกกว่าเยอะนะ <laughs> ตีน่าจะสะดวกกว่าเยอะไปตี ผมไปยืนตีข้างล่างน่าจะสะดวกกว่าเยอะนะ ผมว่านะ ถึงแม้จะกระเด็นไปสักหน่อยก็เถอะ แต่ว่า แต่ว่าให้อยู่ข้างล่างคือมันอาจจะพ่นพิษใส่เราได้นะ น้ำลาย น้ำลายม่วงนั่นแหละ เออ ประมาณนั้นแหละ อาจจะพ่นใส่เราได้ครับผม อ่า ก็ <laughs> เราก็ต้อง เราก็ต้อง พออยู่ข้างบนนี่ธนูมันยิงไม่ค่อยจะโดนนะผม ยิงได้แค่ทีสองทีแล้วชาติหนึ่งกว่าจะตายนะ เพราะฉะนั้น ตีข้างล่างดีกว่านะครับผม อือหือ อือหือ อี พี สองแม่งเผด็จศึกมังกรละ นี่ก็แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละ มา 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 มาดิ อือหือ อือหือ อ้าว อ้าว สวัสดี สวัสดี อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ อยู่ข้างล่างก็ได้แค่นั้นน่ะ ก็ได้แค่ข้างล่างแหละ ก็ได้แค่ข้างล่างแหละครับ เอาดิ มาดิ มาดิ เราต้องหนีก่อน ไม่หนีไม่ได้ หนีก่อน ไม่งั้นไม่ได้ ดู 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 มันพ่น มันพ่น อันนี้ใส่นะ เกลียด Enderman เนี่ย ช่วง ช่วงแรกๆนะ แต่ช่วงหลังเราจะรักมัน เพราะว่าเรา เพราะว่าผมจะทำการทำฟาร์ม Enderman นะผม เพื่อว่า จะเอา อี เอ็กซ์ พี นะผม ตี ตีไป ตีไป เออ ตีไป ตีไป ฮัลโหล ตีไป นี่แน่ ตีไป นี่ easy easy หลังจากนี้ก็จะยิงมัน นี่ไง เพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนเรามาแล้ว เออ มา มาซะเกือบตายไม่ต้องมาก็ได้นะ <laughs> ผู้เล่นนะ ผู้เล่น มาช่วยก็ยังดีครับผม เขามาช่วยก็ เขามาช่วยเราก็ดีขนาดไหนละ มาดิ รอดู จะตายแล้ว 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 เออ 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 ก็อย่างงี้ดิวะ เออ โอ้โห โอ้โห อี พี สองมาเปิดมาฆ่ามังกรเลยครับผม โอ้ สุดยอด เอาเพื่อนเราโดนเอนเดอร์แมนแกงแบงแล้ว โอ้โห ห้าสิบกว่าเลเวล โอ้โห ไข่เราขอนะ เพื่อน ไข่เราขอนะ เราจะเอา นายไม่ต้องเอาหรอก เราขอไข่ <laughs> เราขอไข่ เป็นหนึ่งนะผม ผมขอคราฟทอสเป็นหนึ่งทอสหมด ไข่เราขอ นี่แน่ โอ้โห
เอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมผมคงไม่ได้หาปีกให้ได้ไปชมดูเพราะว่ามือถือตอนนี้ร้อนมากต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปหาปีกอีกทีนึงนะผมเพื่อนำปีกมาขายนะผมอ้าวเพื่อนำปีกมาขายในเซิร์ฟเวอร์นะผมอ่าคลิปนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะผม see you again on next time แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบ๊ายบายครับ